เรื่องดีๆเกิดขึ้นได้ทุกๆวัน เพียงแค่มันเป็นเรื่องเล็กธรรมดาไป แต่ถ้าดีใจกับสิ่งเล็กๆเหล่านี้ ก็จะรู้ว่าชีวิตมี yeah, yeah เรื่องดีๆอีกตั้งเยอะ
เออหิวข้าวหิวข้าว
เออพักผ่อนพักผ่อน
รับอะไรดีคะ
อ่าไก่กระทะทองแดง
เออเอาเอ็นหมูต้มแซ่บที่แล้วกันครับ
ผมเอากะเพราไก่ไข่ดาวแล้วกันนะครับ
โอ้เบเบว่ะ จัดให้ไวไปให้ด่วนนะฮะ
นี่มันอาหารมันช้าเหมือนกันนะ
เราก็สั่งมาได้เยอะนะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เรื่องดีๆเกิดขึ้นได้ทุกๆวัน เพียงแค่มันเป็นเรื่องเล็กธรรมดาไป แต่ถ้าดีใจกับสิ่งเล็กๆเหล่านี้ ก็จะรู้ว่าชีวิตมี
ข้าวมากินถั่วกันได้เว้ย
yeah, yeah เรื่องดีๆอีกตั้งเยอะ ขับรถวนเวียนเป็นสิบรอบเป็นเวลา
มีความสุขกับเรื่องดีๆเล็กๆกันเถอะครับ
มองมองหาตั้งนานก็ไม่รู้จะจอดยังไง
สนับสนุนโดย เบียร์เชียร์
พอเห็นเพื่อนมันชี้ก็ต้องอุ